ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์เช่นเคยนะ และคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดน ก็จะเป็นตอนที่ ห้าสิบเก้า แล้วนะครับ สามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTV เลย แต่ถ้าหากทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาละจากพร้อมกันแล้วก็เริ่มสปอยตอนที่ ห้าสิบเก้า กันเลยครับทุกคน กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับหลังจากที่เจ้าหยางได้สั่งกองทัพให้บุกไปจับตัวอวีจือที่อยู่แนวหลังนั้นพวกทหารก็ไม่สามารถบุกทะลวงแนวหน้าอย่างพวกเพกไปได้เลยแหละครับทางหน้าอวีจือที่เห็นว่าฮั่วหวีเฮากำลังต้านเอาไว้อยู่เธอก็ได้สั่งให้เหล่าทหารไปสนับสนุนฮั่วหวีเฮาทางด้านเจ้าหยางที่เห็นทักษะของฮั่วหวีเฮาก็ตระหนักได้ไม่นึกเลยว่าฮั่วหวีเฮาจะเป็นวิญญาณจารย์สายพลังจิตที่แข็งแกร่งถึงขนาดนี้หากไม่กำจัดเขาคนนี้ลงเกรงว่ากองทัพของเราจะเจออุปสรรคเข้าให้เจ้าหยางที่เห็นแบบนั้นก็รีบบุกขึ้นมาอย่างแนวหน้าและชั่วพริบตาเดียวทหารลูกกระจอกของสุริยันจันทรานี่ก็ถูกจัดการไปในพริบตาเจ้าหยางคนนี้เป็นถึงมหาปราชญ์เจ็ดวงแหวนเลยทีเดียวเลยครับท่านั้นเองเจ้าหยางก็ได้เข้าไปจู่โจมฮั่วหวีเฮาหวีเฮาก็หลบออกมาและขอให้หวังตงเข้าช่วยเหลือหวังตงและฮั่วหวีเฮานั้นได้เข้าโจมตีเจ้าหยางพร้อมๆกันแต่ก็แน่นอนด้วยระดับของพวกเพศในตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรเจ้าหยางได้เป็นแค่ขั้นราชาวิญญาณกับปรมาจารย์วิญญาณหัดเจียมตัวซะบ้างซึ่งคำพูดนั้นเจ้าหยางก็ได้อัดฮั่วหวีเฮาจนปลิวกระเด็นแต่โชคดีแหละครับที่เพศของเรายังไม่โดนจัดการไปซะทีเดียวเพราะในตอนที่ฮั่วหวีเฮากำลังวิกฤตเคอเคอได้ยิงปืนเข้ามาช่วยเหลือทำให้เจ้าหยางต้องถอยออกไปตั้งหลักซะก่อนและขณะเดียวกันนั้นเองหวังตงก็ได้เข้ามาโจมตีเจ้าหยางจากด้านหลังช่วยขณะเดียวกันนั้นฮั่วหวีเฮาก็ได้โผล่เข้ามาช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งแต่พวกเขาก็ต้องถูกเจ้าหยางระเบิดพลังจนปลิวกระเด็นออกไปอีกครั้งพวกหวีเฮาก็ถึงกับตกใจแหละครับที่มหาปราบวิญญาณนั้นแข็งแกร่งถึงขนาดนี้ฮึข้ายังแข็งแกร่งกว่านี้ได้อีกนะเฟยจงออกมากายแท้วิญญาณยุทธหมีสุวรรณคลั่งซึ่งคำพูดนั้นร่างกายของเจ้าหยางก็ค่อยๆกลายเป็นหมีเพลิงไปตัวของมันใหญ่ยักษ์เลยครับจนแทบจะคุมทั่วทั้งป่าแห่งนี้ไปแล้วเจ้าหมีที่กลายร่างเสร็จเนี่ยก็จะใช้กรงเล็บตะปบฮั่วหวีเฮาทำให้ฮั่วหวีเฮาและหวังตงที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าหากันแต่ในตอนนั้นเองฝ่ามือของเจ้าหมีก็ได้ตะปบเข้าหาเพกอย่างจังด้วยความรุนแรงของการโจมตีในครั้งนั้นพวกอวีจือที่อยู่ไกลๆนั้นก็ยังได้รับผลกระทบไปด้วยเลยทำให้เธอนั้นเป็นห่วงฮั่วหวีเฮาไปอย่างยิ่งว่าอาจจะโดนจัดการไปแล้วส่วนเจ้าหยางที่เห็นว่าโจมตีพวกเพกโดนก็ถึงกับยิ้มละฮะจบเพียงแค่นี้สินะแต่ที่ไหนได้ในตอนนั้นได้เกิดแสงประหลาดที่มือของเขานี่คือทักษะที่พวกฮั่วหวีเฮานั้นมันฝึกเพียรมาเป็นเวลาหลายปีทักษะผสานวิญญาณยุทธของผีเสื้อเทพีแห่งแสงกับจักรพรรดิแมงป่องหยกเหมันอาภรณ์จรัสแสงร่างของสาวงามก็ได้ปรากฏขึ้นมาพร้อมกับไอพลังที่แข็งแกร่งทำเอาเจ้าหมีเพลิงที่อยู่บริเวณแถวนั้นก็ถึงกับปลิวกระเด็นเจ้าหมีเพลิงนั้นก็ได้คำรามออกมาด้วยความโกรธแค้นอะไรครับจนไอพลังวิญญาณนั้นกระจายไปทั่วหลังจากนี้ก็จะเป็นการโจมตีระหว่างกายวิญญาณแล้วละฮะทักษะประสานวิญญาณของเจ้าได้แค่นี้งั้นหรือเจ้าหยางได้ใช้ทักษะวิญญาณที่หกของเขา หมัดสุวรรณพลั่มพึงโจมตีใส่พวกพระเอกแต่หมัดนั้นก็ถูกเทพธิดาหยุดเอาไว้ด้วยนิ้วเพียงนิ้วเดียวการปะทะกันของสองทักษะนั้นรุนแรงไปอย่างยิ่งทางด้านเจ้าหยางก็ไม่ยอมและปล่อยพลังวิญญาณออกมาอีกทำให้หมัดของเขานั้นรุนแรงขึ้นไปอีกขั้นแต่ถึงกระนั้นพวกฮั่ววีฮาวก็ไม่ได้กลัวเลยแม้แต่น้อยแหละฮะเพราะทักษะนิ้วของเทพธิดาเมื่อกี้นั้นคือการประสานอย่างสมบูรณ์แบบของทักษะวิญญาณแสงทะลวงมารของหวังตงและก็กล้ามของจักรพรรดิน้ำแข็งเหมันรวมไปถึงแขนของราชาของพิภพที่วิวัฒนาการมาจากฮั่ววีฮาวแล้วนี่เป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกฮั่ววีฮาวในตอนนี้แล้วเปลวเพลิงแห่งแสงสิ้นคำพูดนั้นเพลิงสีชาติก็ได้เผาไหม้ไปที่ตัวของเจ้าหมียักษ์เจ้าหยางที่โดนเผาก็ร้องโอดอวญออกมาด้วยความเจ็บปวดไม่นานก็ได้มีการระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้นป่าแห่งนี้ได้ลุกโชนกลายเป็นไฟหลังจากผ่านไปไม่นานทุกอย่างก็ได้สงบลงและเหลือเพียงแค่พวกฮั่วหวีฮาวเท่านั้นส่วนเจ้าหยางก็คงจะโดนไหม้เป็นเกรียมไปละอวีจือที่เห็นภาพเท่ๆของฮั่วหวีฮาวก็ปลื้มใจไปอย่างยิ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ชีวิตนี้ของเธอจะไม่มีวันลืมเด็ดขาดแต่นี่ก็ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมาปลื้มยินดีนะฮะเพราะอวีจือจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อในเมื่อแม่ทัพของศัตรูอย่างเจ้าหยางได้ตายไปแล้วเธอก็ได้สั่งให้กองทัพของเธอบุกทะลวงศัตรูในตอนนี้ทางด้านศัตรูที่เสียแม่ทัพไปก็ได้เสียขวัญแล้วครับและพากันถอยจากไปแต่ในตอนนั้นเองกองกำลังเสริมของพวกอวีจือก็ได้มาปิดล้อมจากทางด้านหลังของพวกศัตรูพวกกบฏที่โดนล้อมหน้าล้อมหลังประจวบเหมาะกับการเสียแม่ทัพไปแบบนี้พวกเขาก็ยอมแพ้โดยปริยายและตกเป็นเชลยศึกในที่สุดทางด้านอวีจือก็ได้มาขอบคุณฮั่วหวีฮาวอีกครั้งครั้งนี้ฮั่วหวีฮาวก็ช่วยเหลือเธออีกครั้งแล้วข้าไม่รู้เลยว่าจะต้องตอบแทนเจ้าอย่างไรดีฮั่วหวีฮาวก็ส่ายหน้าเรื่องนั้นไม่ต้องหรอกเพราะข้ากับสหายเตรียมที่จะออกเดินทางต่อแล้วอวีจือพอได้ยินแบบนั้นก็จะกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อนั่นก็คือจับกุมพวกกบฏพวกนั้นนั่นเองไว้ครั้งหน้าพบกันใหม่นะซึ่งคำพูดนั้นฮั่วหวีฮาวของเราก็ได้หันหลังจากไปอวีจือที่เห็นแบบนั้นก็เสียใจไปอย่างยิ่งเหมือนว่าเธอจะมีสิ่งใดติดค้างอยู่ในใจแหละครับเธอจึงได้เรียกฮั่วหวีฮาวอีกครั้งฐานะเคอเคอที่เห็นแบบนั้นก็เชียร์ให้อวีจือนั้นพูดความในใจออกมาเลยแต่อวีจือก็ไม่กล้าพูดละครับเธอได้บอกเพียงแค่ว่าให้ฮั่วหวีฮาวนั้นรักษาตัวด้วยฮั่วหวีฮาวก็หันมาพยักหน้าและจากไปหลังจากเดินทางกันมาได้สักพักพวกฮั่วหวีฮาวก็ได้มาถึงสถานที่ที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งที่นี่ก็คือที่ตั้งของสำนักห้าวเทียนฮั่วหวีฮาวก็ตกใจไปอย่างมากเพราะหวังตงได้บอกว่าที่นี่คือบ้านของเขานั่นเองฮั่วหวีฮาวคาดไม่ถึงไปอย่างยิ่งเพราะในใต้หล้านี้สำนักห้าวเทียนถูกขนานนามว่าเป็นสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วพระเอกก็เชยชมอักษรคำสอนของสำนักที่หน้าประตูละฮะอักษรเพียงไม่กี่แถวฝีพู่กันอันทรงพลังแฝงไปด้วยเสน่ห์อันงดงามที่น่าเกรงขามผู้อาวุโสอีก็บอกว่านั่นคือลายมือของเทพรุ่นหนึ่งที่ทิ้งเอาไว้เขาอยากจะให้ฮั่วหวีฮาวทำความเข้าใจเกี่ยวกับมันละฮะเพราะมันจะช่วยทำให้ฮั่วหวีฮาวนั้นสำเร็จการฝึกฝนได้มากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันนั้นเองก็ได้มีเสียงของผู้อาวุโสท่านหนึ่งดังมาจากข้างในสำนักเสี่ยวตงพาสหายของเจ้าเข้ามาในสำนักเถิดซึ่งคำพูดนั้นประตูสำนักก็ได้เปิดออกพร้อมกับเหล่าลูกศิษย์ที่เดินออกมาต้อนรับหวังตงปรากฏว่าหวังตงคนนี้เนี่ยมีศักดิ์เป็นถึงนายน้อยของสำนักเลยทีเดียวพอเข้าไปในสำนักพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับทั้งสองผู้อาวุโสที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดอยู่ทำเอาพวกเทียนเมิ่งก็ถึงกับตกใจเลยครับว่าทั้งสองท่านนี้เป็นใครกันแน่เพราะกลิ่นอายของมนุษย์ทั้งสองคนนี้นั้นไม่ด้อยไปกว่าสิบมหาสัตว์ร้ายเลยก็ว่าได้ดีไม่ดีอาจจะแข็งแกร่งกว่าด้วยซ้ำทางด้านผู้อาวุโสอีก็แปลกใจเช่นเดียวกันเลยครับที่เขาสัมผัสถึงจิตเทพที่คล้ายกับเขาในตัวทั้งสองคนนี้ได้ ไม่นานการต่อสู้ก็ได้รู้ผล พี่กามก็เป็นฝ่ายแพ้ละฮะเอ้ยไม่เอาแล้วพี่ใหญ่เก่งกว่าข้าจริงๆท่านั้นพี่ใหญ่ก็ได้ชื่นชมแหละครับพลังของเจ้าก็เพิ่มขึ้นแล้วละแต่ก็ดูเหมือนว่าทักษะของเจ้าจะขึ้นสนิมนะต้องฝึกฝนให้มากๆด้วยละพอทั้งสองผู้อาวุโสเห็นหวังตงกลับมาก็ดีใจไปอย่างมากละฮะโดยทั้งสองผู้อาวุโสนี้เนี่ยถูกหวังตงเรียกว่าพ่อใหญ่และพ่อรองหลังจากนั้นหวังตงก็ได้แนะนำฮั่วหวีฮาวให้กับทั้งสองคนรู้จักการต่อสู้เมื่อกี้ก็คือการฝึกฝนประจำวันของพวกเขาแหละนะฮั่วหวีฮาวที่เห็นแบบนั้นก็รีบคำนับท่านลุงทั้งสองโดยพี่กามเนี่ยมีชื่อว่าลุงไทยนะฮะและอีกคนเนี่ยคุณลุงหมิวเทียนและนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่หวังตงนั้นพาสหายกลับมาที่สำนักลุงไทยก็ได้บอกกับพวกวีฮาวเจ้าจะได้รับการต้อนรับไปอย่างดีแน่ไม่นานศิษย์ในสำนักก็ได้เข้ามาแจ้งว่าเขาได้เตรียมห้องรับแขกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วลุงหมิวเขามีศักดิ์เป็นถึงเจ้าสำนักเชียวนะครับและลุงไทยเป็นรองเจ้าสำนักหวังตงพอได้ยินแบบนั้นก็รีบพาฮั่วหวีฮาวไปพักทันทีลุงไทยก็ได้เข้ามาถามกับลุงหมิวว่าคิดยังไงกับฮั่วหวีฮาวลุงหมิวก็พยักหน้าเด็กคนนั้นไม่ธรรมดาเลยละระดับพลังอยู่เพียงแค่สี่สิบกว่าๆแต่มีวงแหวนถึงแสนปีแล้วไม่สิหลายแสนปีต่างหากนั่นหมายความว่ามีสัตว์ร้ายนะครับยินยอมสังเวยตนให้กับเขานั่นเองทำเอาลุงไทยที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเลยทีเดียวเพราะเรื่องราวของฮั่วหวีฮาวนั้นมันทำให้เขานึกถึงเรื่องราวในอดีตทางด้านหวังตงที่กำลังพาฮั่วหวีฮาวไปยังที่พักนั้นระหว่างทางหวังตงก็ได้แนะนำสำนักตัวเองให้กับฮั่วหวีฮาวฟังด้วยเลยครับโดยป้อมปราการชั้นหนึ่งนั้นเนี่ยจะมีไว้ให้กับศิษย์ในสำนักเป็นที่พักชั้นสองจะเป็นห้องรับแขกและก็ที่พักของเหล่าผู้อาวุโสส่วนที่ชั้นสามนั้นก็จะเป็นที่พำนักของเจ้าสำนักลุงไทหวังตงและก็พี่สาวของเขานั่นเองฮั่วหวีฮาวก็ถามกับหวังตงว่าทำไมไม่บอกเขาเลยล่ะว่าลุงเหมียวกับลุงไทเนี่ยคือเจ้าสำนักหวังตงเนี่ยก็ได้ขอโทษที่เขาลืมบอกพวกลุงลุงนั้นเป็นพี่น้องของพ่อแม่ของข้านะทำให้ฮั่วหวีฮาวที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ถามถึงพ่อแม่ของหวังตงเลยครับว่าเขาเนี่ยไปไหนหวังตงเองก็ส่ายหน้าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันพอลุงเหมียวและลุงไทบอกเพียงแค่ว่าพ่อแม่ของหวังตงนั้นเดินทางไปที่ไหนสักแห่งที่ห่างไกลแสนไกลฮั่วหวีฮาวที่เห็นหวังตงเศร้าก็ได้ปลอบละฮะระหว่างนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้มาเจอเข้ากับรูปปั้นของเหล่าบรรพบุรุษของสำนักห้าวเทียนตรงกลางก็คือบรรพบุรุษถังเฉินส่วนอีกสองรูปปั้นที่ขนาบข้างซ้ายขวานั้นคือทั้งสองดาราแห่งห้าวเทียนที่ดังก้องสถานฟ้าอยู่ช่วงหนึ่งพรหมยุทธ์ห้าวเทียนและพรหมยุทธ์เสี่ยวเทียนหลังจากนั้นหวังตงก็ได้พาฮั่วหวีฮาวมาส่งยังที่พักเลยครับของใช้ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอามาให้ทีหลังและจะมาเรียกอีกทีในเวลามื้ออาหารว่าแล้วหวังตงก็ขอตัวไปพักก่อนหลังจากที่ฮั่วหวีฮาวเข้าไปในห้องก็ได้เจอเข้ากับเตียงที่เป็นน้ำแข็งเลยครับโอ้แม่เจ้าเตียงน้ำแข็งนอนไงวะเนี่ยฮั่วหวีฮาวที่สัมผัสด้วยก็เพราะว่าเตียงน้ำแข็งเนี่ยเยือกเย็นไปอย่างยิ่งทำเอาเขานั้นก็สงสัยเลยทีเดียวแต่เทียนเมินก็บอกว่านั่นนะคือหินโมราเป็นหินน้ำแข็งเหมันหมื่นปีนะฮะที่หาได้ยากว่ากันว่าเป็นสมบัติของสวรรค์เลยก็ว่าได้สิ่งนี้หวังตงต้องจัดให้เจ้าเป็นพิเศษแน่แถมเทียนเมินก็ยังเคลมอีกด้วยว่าหินนี้เนี่ยมีผลทำให้ความแข็งแกร่งนั้นเพิ่มขึ้นมากไปอย่างยิ่งหลักฐานก็มีให้เห็นอย่างตอนที่เทียนเมิงเนี่ยไปเจอเข้ากับหินโมราในเหมืองน้ำแข็งและเทียนเมิงที่บำเพ็ญอยู่ที่นั่นจึงได้แข็งแกร่งถึงเพียงนี้นี่แหละปิงปิงก็ได้บอกให้ฮั่วหวีฮาวรีบขึ้นไปนั่งบนเตียงน้ำแข็งนั้นและโคจรพลังจิตเถอะเพราะเธอจะทำให้ฮั่วหวีฮาวนั้นทะลวงคอขวดเองวีฮาวก็รีบทำตามที่ปิงปิงบอกทำให้ฮั่วหวีฮาวนั้นทะลวงขั้นได้อย่างง่ายดายจากระดับสี่สิบกว่ากลายเป็นสี่สิบเจ็ดในพริบตาขณะเดียวกันนั้นปิงปิงก็ได้บอกให้เทพีหิมะใช้หินโมรานี้เพื่อช่วยให้ผนึกของตัวเองปิดมั่นคงยิ่งขึ้นเถอะแต่พีหิมะที่เห็นแบบนั้นก็รีบปรากฏกายออกมาเลยครับและดูดซับหินโมราเมื่อนานฮั่วหวีฮาวก็ได้เข้าใจคำสอนที่ปรากฏอยู่หน้าประตูของสำนักห้าวเทียนแล้วทำให้ผนึกทั้งห้าที่เทียนเมิ่งเคยผนึกเอาไว้เนี่ยคลายออกความแข็งแกร่งที่ก้าวกระโดดถึงขนาดนี้เนี่ยย่อมระเบิดออกมาเป็นธรรมดา ทำเอาพวกตาลุงหมีก็ถึงกับรับรู้ได้ออร่านั้นถูกเปล่งออกมาจากห้องหยกเหมันเหมือนว่าหวังตงจะปฏิบัติกับเด็กคนนี้เป็นพิเศษเลยเชียวนะขณะเดียวกันนั้นเทพีหิมะที่กำลังดูดซับหินโมรามันก็ทำให้ปานแท่งเธอเปิดออกละฮะทำเอาพวกเทียนเมืองที่เห็นแบบนี้ก็ถึงกับหัวจะปวดชั่วขณะหนึ่งฮั่ววีฮาวของเราก็ได้ระเบิดพลังออกมาและเขาก็รู้สึกเจ็บปวดไปอย่างยิ่งฮั่ววีฮาวได้กล่าวถามกับพวกเทียนเมืองกับพวกผู้อาวุโสอีที่อยู่ข้างในห้วงจิตว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ผู้อาวุโสอีก็บอกว่าผนึกที่เขาใช้ผนึกเทพีหิมะนั้นเปิดออกแล้วทำให้ไอพลังวิญญาณสัตว์ร้ายนั้นก็ได้พุ่งพล่านออกมาความรุนแรงนั้นทำให้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติเชียวล่ะครับพวกลุงหมิวที่เห็นแบบนั้นก็รับรู้ได้ทันทีนี่เป็นการระเบิดตนเองของสัตว์วิญญาณหลายแสนปีแน่ทำให้พวกลุงหมิวต้องรีบไปอพยพเหล่าศิษย์เพราะไม่เช่นนั้นศิษย์ทั่วสำนักเท่าเทียนคงได้ถูกระเบิดตายจนหมดแน่โอ้โหมาแป๊บเดียวจะพังบ้านเขาซะละเอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ห้าสิบเก้าของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นและมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำงานต่อไปด้วยสำหรับวันนี้นั้นเวลาของผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสีผม กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆจะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลยแล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ